เมื่อคุณนึกถึง Mercedes-Benz คุณมักจะนึกถึงความสบาย ความนุ่มนวล แล้วก็ความสงบ แต่เมื่อคุณนึกถึง เอ เอ็ม จี คุณจะนึกถึง Mercedes-Benz C หกสิบสาม AMG หรือว่า AMG จี ที อาร์ นั่นเอง ที่เครื่อง วี แปด เครื่อง หกจุดสาม ลิตร เครื่อง สี่ ลิตร Twin Turbo ที่สามารถผลิตกำลังได้เกิน สี่ร้อยถึงห้าร้อย แรงม้า แต่ว่าคุณอาจจะไม่ชอบความสบายของ Mercedes-Benz ทั่วไป หรือคุณไม่อยากได้รถที่ดิบขนาดพวกรถ เอ เอ็ม จี แท้ๆ เช่นพวก หกสิบสาม หรือ AMG จี ที อาร์ เพราะฉะนั้นในวันนี้ Mercedes-Benz ได้มีคำตอบให้กับคุณ และรถคันนั้นก็คือ Mercedes-Benz AMG C สี่สิบสาม คันนี้นี่เองนะครับ
รถคันนี้นะครับมาพร้อมกับเครื่อง วี หก สามจุดศูนย์ ลิตร ที่ให้กำลังสูงสุดได้ สามร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับ มาควบกับเกียร์ เก้า สปีด และระบบ โฟร์แมติก ซึ่งสามารถทะยานรถคันนี้ ศูนย์ถึงร้อย ได้ภายใน สี่จุดสาม วินาทีนั่นเองนะครับ
แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะมาดูภายนอกของรถ C สี่สิบสาม เอ เอ็ม จี นะครับ อย่างแรกที่ดูดูได้รู้เลยก็คือล้อที่ต่างนะครับ ตัว C C สามร้อย เอ เอ็ม จี ตัวท็อปอย่างเงี้ยครับ จะได้ล้อของ C สี่สิบสาม เอ เอ็ม จี ตัว Pre Facelift นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Facelift ก็จะได้ล้อสโปกใหม่นะครับ trim กระจกทุกอย่างนะครับ เป็นสีดำหมดจากสีเงินนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีป้าย Bi-Turbo แล้วก็ โฟร์แมติก เพื่อโชว์รถคันนี้เนี่ยเป็นเครื่อง วี หก อยู่ข้างใต้และระบบขับสี่นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเบรกของ เอ เอ็ม จี นะครับ ไฟหน้าตัวนี้จะมาในเฉพาะตัวท็อปของ C สามร้อย นะครับ C สามร้อย อี เอ เอ็ม จี ไฟจะเหมือนกัน แต่ว่าสิ่งที่ดูต่างได้ข้างหน้าก็คือจะมีไอ้กริลข้างหน้าตรงนี้นะครับ แล้วก็มีตรงนี้เป็นขอบสีเงินนะครับ นี่ต่างหน่อยนึง ระบบ Distronic ก็เหมือนกันครับ จะมีในตัว C สามร้อย อี เหมือนกัน แล้วเดี๋ยวก็มาฝั่งนี้เลย ฝั่งนี้ก็เหมือนกันหมดนะครับ จนข้างหลังครับ สิ่งแรกที่เห็นได้จากข้างหลังเลยก็คือไอ้สปอยเลอร์นี่ครับ จะไม่มีตัวไหนในของเอ่อ C Class ธรรมดามีนะครับ ก็จะมีแค่ในตัว เอ เอ็ม จี เท่านั้นก็คือตัว C สี่สาม แต่ C สี่สาม แน่นอนนะครับ เอ เอ็ม จี ปลายท่อ สี่ ท่อ แล้วก็พร้อมกับ diffuser หลังนะครับ diffu แต่ส่วนท่อเนี่ยครับเป็นสี่ปลายเป็นสี่ก็จริง แต่ในข้างในจริงๆนะครับ มันคือท่อ สอง ท่อนะครับ มันออกมาทำเป็นสี่อย่างเงี้ย ผมว่ามันก็มีข้อดีนะครับ ก็คือมันจะทำให้รถเนี่ยครับดูดุดันขึ้นมาทันทีนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมก็ค่อนข้างชอบ เพราะว่ามันทำให้รถแบบมันดูอัพขึ้นมาแล้วมันดูแบบทำให้มันเอาใจวัยรุ่นนะครับแนวนั้น แล้วเดี๋ยวไปดูภายในกันเลยดีกว่าแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวคราวนี้เรามาดูภายในของ C สี่สาม เอ เอ็ม จี บ้างครับ สิ่งแรกที่รู้สึกได้เลยจากภายในนะครับ ก็คือภายในนี่ดีมากนะครับ ยิ่งโดยเฉพาะได้หน้าจอแบบดิจิตอลได้หน้าหน้าหน้าจอที่ใหญ่ขึ้นจาก C-Class ตัว Pre-Facelift นะครับ ซึ่งระบบนี้ผมบอกเลยดีขึ้นจากตัวก่อนมากเลยนะครับ แต่ที่เหลือส่วนใหญ่ก็จะเหมือนเดิมนะครับ ได้พวงมาลัยใหม่ ได้เครื่องเสียง Burmester ซึ่งเครื่องเสียงก็ถือว่าใช้ได้ในคลาสมันเลยนะครับถือว่าดีจริงๆ แต่ส่วนที่ดีที่สุดก็คือไอ้หน้าจอเนี่ยครับที่อัปเกรดขึ้นมา เป็นหน้าจอที่คนละเรื่องกับตัวก่อนเลยครับ ก็จะได้เบาะ เอ เอ็ม จี นะครับ ได้พรม เอ เอ็ม จี แล้วก็ได้ trim คาร์บอนทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้เป็น trim คาร์บอนหมด ได้ paddle shift ที่ผมบอกเลยเป็น feel ที่ดีกว่าพวกใน Audi ใน บี เอ็ม ดับเบิลยู อีกนะครับพอกดแล้วมันกำลังคลิกคลิกคลิก ซึ่งส่วนตัวเนี่ยครับผมชอบตรงนี้มากนะครับ Panoramic Sunroof นะครับสำหรับสองฝั่ง มีไฟตรงนี้กดไฟอ่านหนังสือได้ Visor นะครับ เดี๋ยวดูซิมันจะ pass ไหม เอ๊ดึงได้ด้วยนะครับ สรุป visor ก็ผ่านนะครับ เพราะว่ามันสามารถดึงไว้ข้างๆได้ ระบบ Memory เบาะนะครับ มี สาม อัน ปรับเบาะได้ตรงนี้หมดทุกอย่าง มีระบบฮีเตอร์เบาะก็เผื่อไว้ใช้ช่วงหน้าหนาวเวลาขึ้นเขาใหญ่หรือว่าเชียงใหม่นะครับ เพราะว่าคันนี้เป็นรถซีแดนก็ขับไปเลยนะครับ อัตราสิ้นเปลืองคันนี้อยู่ประมาณที่ที่ขับได้ประมาณ ห้าถึงหก กิโลลิตรนะครับ ซึ่งถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่สำหรับรถ สามร้อยเก้าสิบ แรงม้าก็ถือว่าโอเคนะครับที่เหลือก็ปกตินะครับ ก็มีที่ใส่ของตรงนี้ มีที่จุดเสียบ ยู เอส บี สอง อัน เอส ดี card หนึ่ง อัน เอาไว้ใส่กับพวก map แต่จะมีอันเนี้ยครับที่มันขึ้นว่าสามารถเสียบพวก iPad อะไรพวกนี้ได้ iPad iPhone นะครับ ซึ่งมันควรจะต่อ Apple CarPlay ได้ แต่ส่วนตัวผมยังหาวิธีการต่อ Apple CarPlay ไม่เจอนะครับ แต่ผมเชื่อว่ามันมีเพราะว่าในโบชัวของเบนซ์มาบอกว่ามันมี แต่ผมยังหาวิธีต่อไม่ได้นะครับ อาจจะเป็นเพราะผมใช้สายเก๊ด้วย แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันเลยดีกว่าแล้วกันนะครับ ข้างหลังนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว เดี๋ยวผมปิดประตูก่อน จะได้ชัดๆ ข้างหลังใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นเบาะแบบของเพื่อนผมนะครับ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นิดๆนะครับสำหรับคนนั่งข้างหลังก็ถือว่าใช้ได้เลยสำหรับรถพวกนี้ Headroom ผมสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด นะครับ ถือว่าใช้ได้ มีมีแบบซันรูฟข้างหลังให้เป็น glass roof นะครับ เล็กๆ ให้กับคนข้างหลัง ก็จะได้รู้สึกโล่งโปร่งสบายนะครับ เป็น belt สีแดงนะครับ ผมลืมพูดไปด้านหน้า เป็น belt สีแดง contrast นะครับ หล่อมาก ผมชอบ option นี้มาก มีม่านตรงนี้นะครับ ดึงขึ้นได้ทั้งสองฝั่งกระจกซ้ายขวา แล้วก็มีม่านข้างหลังด้วย ซึ่งสามารถกดเปิดได้จากตรงคนขับนะครับ ตรงนี้ก็มีที่ใส่แก้วน้ำ เปิดใส่ของได้ตรงนี้นะครับ แก้วน้ำก็กดออกมาตรงนี้นะครับ ใส่ของได้ ใส่แก้วน้ำ มีช่องแอร์ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีจุดเขาเรียก ISOFIX ผมไม่แน่ใจคนไทยรู้จักกันเยอะหรือเปล่า ISOFIX ก็คือเป็นที่ต่อคาร์ซีทครับสำหรับสมมติว่าคนมีลูกเล็ก มีอะไรพวกนี้ก็สามารถต่อคาร์ซีทเข้ามาวางได้เพื่อจะล็อกคาร์ซีทไม่ให้ขยับไปไหน เพื่อความปลอดภัยของลูกน้อยสำหรับคนที่ขับ ซี สี่สาม เอ เอ็ม จี นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูไอ้ที่เก็บของด้านหลังนะครับ เดี๋ยวออกไปเลย ตรงข้างหลังนะครับ เปิดท้ายมาเป็นท้ายไฟฟ้านะครับ กดครั้งเดียวเปิดได้หรือจากรีโมทหรือจากการเตะอย่างนี้ก็ได้ นะก็ปิดได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเปิดใหม่ ตอนนี้ข้างหลังก็มีของพวกผมอยู่ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ข้างหลังก็สามารถใส่ได้ผมสามารถใส่ผมลองแล้ว แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้เอามาด้วยเนื่องจากฝนตกนะครับ สามารถใส่ suitcase ได้ สอง อันข้างหลังสบายๆนะครับ เวลาไปเดินเดินทางเที่ยวต่างจังหวัดไปกับครอบครัว ได้ครับสบายครับ ที่กดล็อกตรงนี้ที่ปิดท้ายไฟฟ้านะครับ สบาย ข้างล่างมีที่เอ่อมียางอะไหล่แต่ว่ามีตรงนี้เดี๋ยวผมดันของผมเข้าไปก่อน ไม่รู้ว่าคันนี้เป็นรถ test เลยไม่มี ยางอะไหล่ให้มาหรือเปล่า แต่ว่า ตรงข้างหลังข้างล่างตรงนี้ นะครับ ของมันเยอะก็จะมีชุดไอ้ รันแฟตที่เติมลมยางนะครับ แต่จะเหมือนมีที่ใส่ของได้ตรงนี้เพิ่มได้ข้างล่างนะครับ แล้วก็มีเน็ตข้างๆตรงพวกนี้นะครับสองฝั่ง แล้วก็ที่เกี่ยวของตรงนี้ด้วย ถ้าเกิดอยากพับเบาะลงไปก็สามารถดึง latch ตรงนี้ได้นะครับ เพื่อพับเบาะข้างในเพื่อใส่ของเยอะขึ้น นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูการขับกันเลยดีกว่านะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้มาออกมาขับ C สี่สาม AMG นะครับ ก็ บอกก่อนเลยว่าคันรถคันนี้นะครับ มีอยู่ ห้า โหมดนะครับ มี Slippery Mode Individual Comfort Sport แล้วก็ Sport Plus นะครับ ก็ ใน Slippery Mode ก็ออกแบบสำหรับถนนลื่นๆ ในโหมด Individual เราก็สามารถเข้าไปเซตเองได้ว่าต้องการให้แต่ละอย่าง response แบบไหน เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดาที่เราต้อง shift เองหรือเปล่า หรือแล้วก็หรือว่าแบบช่วงล่างแข็งไหม เพราะว่าช่วงล่างคันนี้มี สาม โหมดครับ เป็นช่วง Adaptive มี Comfort Sport แล้วก็ Sport Plus นะครับ Sport Plus ก็แข็งสุด Comfort ก็นิ่มสุดนะครับ แล้วก็มี Sport ก็ Sport Plus ก็ลากเกียร์คนละแบบ เกียร์เปลี่ยนกันคนละแบบนะครับ ใน Sport Plus เกียร์ก็จะเปลี่ยนกระชาก ใน Comfort เปลี่ยนก็จะเกียร์เปลี่ยนที่นุ่มที่สุด แล้วก็มี paddle ให้เราเล่นนะครับ ซึ่ง paddle อันนี้ถือว่าดีมากๆนะครับ เป็น feel ที่ผมชอบมาก ชอบกว่าใน บี เอ็ม หรือในพวกตระกูล Audi ทั้งหมดนะครับ feel พวงมาลัยนะครับ feel คันนี้เนี่ยดีมากเพราะว่าในรถติดๆนะครับ หรือในลานจอดรถอย่างเงี้ยครับ ในรถแบบติดในกรุงเทพแบบติดสุดๆเลยพวงมาลัยจะเบา ยกเว้นเราขับเกินความเร็วสูงขึ้นไปนิดนึงเกินแบบห้าหรือหกกิโลเมตรต่อชั่วโมง น้ำหนักจะเพิ่มขึ้นมาเอง แต่ว่าผมอาจจะรำคาญบางครั้งเพราะว่าถ้าเกิดเราขับอยู่ในความเร็วระหว่างห้าถึงหกหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ความเร็วแบบไม่ได้เร็วมากขนาดนั้นเนี่ย สิ่งที่ผมเจอก็คือพวงมาลัยจะเปลี่ยนอาการความหนักเบาอะไรของของมันแปลกๆนะครับ แต่ก็ถ้าเกิดขับส่วนใหญ่ผมยังไม่ยังไม่ได้เจอปัญหาพวกนั้นมาก แต่ว่าผมจะรู้สึกในบางที เดี๋ยวเรากำลังขึ้นทางด่วนให้ฟังเสียงแล้วกันครับ แล้วก็คันนี้นะครับ มากับระบบ Adaptive Cruise Control Adaptive Cruise Control คืออะไร บางคนอาจจะรู้จักแค่ Cruise Control แต่คันนี้มัน Adaptive Adaptive คืออะไร Adaptive คือมันจะดูระยะรถคันหน้านะครับ แล้วเราสามารถเช็คได้ว่าจะให้เรารถเราเนี่ยทิ้งระยะห่างคันหน้ามากน้อยขนาดไหน และเซตในความเร็วที่อยู่ในความเร็วที่เราอยากวิ่งหรือความเร็วตามกฎหมายนะครับ มันก็จะทิ้งระยะคันหน้ายิ่งเวลารถติดนี้ครับ ผมขับมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย ผมไม่ได้เท้าไม่ได้แตะคันเร่งเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ เพราะว่าผมเปิดระบบ Cruise Control แล้ว Cruise Control ก็ ทิ้งระยะคันหน้าของผม แล้วถ้าเกิดคันหน้า ตอนนี้ก็ใส่โหมด comfort อยู่ขับบนทางด่วน ชิลๆสบายๆนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร รถเงียบ ช่วงล่างอาจจะรู้สึกแข็งไปนิดนึงสำหรับถนนเมืองไทยนะครับ แต่ก็ถือว่าดีเลยทีเดียว ก็มีคอมเมนต์นิดนึงเกี่ยวกับระบบเกียร์นะครับ ระบบเกียร์เนี่ยส่วนใหญ่ถือว่าดีมากเวลา up shift หรือว่าเอาเกียร์ขึ้นนะครับจาก ห้า เป็น หก สี่ สี่ เป็น ห้า ห้า เป็น หก หก เป็น เจ็ด เจ็ด เป็น แปด นะครับ ดีมากๆเร็วนะครับ เกียร์ระบบตรงนั้นเร็วมาก แต่ว่าตอนเอาเกียร์ downshift นะครับ เอาเกียร์ลงเนี่ยครับ ผมมีความรู้สึกว่าบางจุดเนี่ยเกียร์มันจะ กระตุกหน่อยๆ มันจะช้า คือมันไม่เชิงกระตุกหรอก มันจะช้าในการ response ต่อ paddle shift เราครับ แต่ถ้าเกิดเป็นรถทำของมันเองมันธรรมดาทั่วไปครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ feel เบรก feel คันเร่งนะครับ feel เบรก feel คันเร่งพวกนี้มันก็จะปรับเองในของแต่ละโหมด แต่ feel เบรกนะครับส่วนตัวผมชอบมากๆเลยทีเดียว เบรกนะครับมัน feel เหมือนพวกพวก บี เอ็ม ดับเบิลยู เลย ซึ่ง บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยขึ้นชื่อว่าสปอร์ตกว่าพวกเบนซ์อยู่แล้ว แต่คราวนี้เนี่ยในคันนี้เนี่ยครับผม มีความรู้สึกว่า feel เบรกเนี่ยมันเหมือนกับพวก บี เอ็ม เลย คือเราสามารถรู้ได้ว่า เอ บี เอส จะมาตอนไหน กะระยะเบรกรถได้ง่ายมาก และที่ดีที่สุดก็คือ มันไม่กระตุกแบบจึกจักจึกจักเวลาขับในรถติดๆนะครับ เหมือนพวกรถที่แบบ high performance ไปเลยพวกนั้นนะครับ ส่วนในเมืองเนี่ยครับระบบเกียร์ก็จะมีการกระตุกบ้างในยิ่งในโหมดสปอร์ตหรือ Sport Plus นะครับจะมีการกระตุกเป็นอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเข้าเมืองก็ต้องปรับโหมด comfort อย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่า เกียร์กระตุกแล้วก็คุณนั่งจะเวียนหัวนะครับโดยโดยเฉพาะถ้าเกิดมีคนนั่งข้างหลังหรือมีเด็กนั่งนะครับอาจจะอ้วกได้รถคันนี้นะครับหลังจากการขับมาสักพักเนี่ยผมรู้ว่ามีจุดหนึ่งนะครับมี blind spot พอสมควรเลย ก็คือถ้าคนขับคนนั่งด้านซ้ายเนี่ยครับ มี ปรับเบาะไปข้างหลังหน่อยนึงนะครับ จะเห็นว่าเบาะเนี่ยครับของเขาเนี่ยไปบังกระจกเอ่อเขาเรียกว่าอะไรข้างหลังครับทำให้เวลาถอยรถออกจากซอย หรือว่าแบบออกจากที่จอดรถอย่างเงี้ยครับจะมองเห็นรถที่มา ก็หาท้ายรถลำบากหน่อยนึง แต่ก็จะมีระบบช่วยนะครับก็คือกล้องถอยหลังนะครับที่ ที่มุมค่อนข้างกว้างมากทำให้ไม่ต้องห่วงเรื่องตรงนี้เท่าไหร่ และที่ผมรู้ได้อย่างหนึ่งนะครับก็คือ เมื่อขับความเร็วสูงนะครับ กระจกข้างเนี่ยจะมีเสียงลมแบบเป็นวีดวีดเข้ามานิดนึงนะครับ ขึ้นอยู่กับความเร็วที่เราทำด้วย แต่เมื่อความเร็วสูง หน่อยนึงเนี่ยก็จะมีเสียงลม แต่ถ้าเกิดขับไม่ได้เร็วมากขนาดนั้นก็จะไม่มีเสียงลมนะครับ แล้วก็พูดถึงช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างคันนี้ถือว่าค่อนข้างดีมากนะครับ ขับในเมืองขับอะไรพวกนี้มันก็จะไม่แข็งมาก แต่ความมีความมีความรู้สึกว่ามันแข็งพอให้รู้สึกเป็นรถสปอร์ตนะครับ ส่วนเวลาเข้าโค้งอะไรพวกนี้เนี่ยครับ จะมีอาการโยนรถซ้ายขวานิดนึง แล้วก็ต้องเข้าใจว่ารถคันนี้ค่อนข้างหนักนะครับ เพราะว่าเนื่องจากเป็น C Class ทั่วไป แล้วก็มาใส่เครื่องใส่ช่วงล่างอะไรพวกนี้เข้าไปแล้วก็ใส่เบรกที่ดีขึ้นนะครับ ก็จะมีอาการโยกนิดนึง หรือเข้าโค้งความเร็วสูงจะมีอาการกระโดดนิดนึง แต่อาจจะเป็นเพราะยาง run flat คันนี้ด้วย ส่วนถ้าเกิดใส่ Sport Plus แล้วเนี่ย ช่วงล่างจะ firm up ขึ้นมา หรือทำให้แข็งขึ้นนะครับ ถ้าเวลาเราเหยียบความเร็วสูงหรือว่าขับบนสนามเนี่ยครับ รถเนี่ยจะนิ่งนิ่งนิ่งมากขึ้น แต่ก็จะมีอาการกระโดดบ้างอะไรบ้าง พวงมาลัย เป็นเบนซ์คันแรกที่ผมชอบ feel พวงมาลัยมากๆนะครับ ยิ่งโดยเฉพาะเวลาเข้าโค้งความเร็วสูง นิ่งสบายไม่ต้องห่วงเลยครับคันนี้ แต่ข้อเสียอย่างหนึ่ง คันนี้ไม่มี blind spot monitoring นะครับ ซึ่งผมก็ค่อนข้างนั่นนิดนึง เพราะว่าผมอาจจะชินแล้วกับรถที่มี blind spot บางทีผม เปลี่ยนเลนอย่างนี้ผมก็ต้องคอยหันไปเช็คหน่อยหนึ่งเพื่อให้มั่นใจว่าไม่มีรถใน blind spot จริงๆ ก็บทสรุปง่ายๆนะครับ Mercedes-Benz C สี่สิบสาม AMG ตัวนี้นะครับ ก็คือความผสมผสานระหว่างความสบายของ C สามร้อย และก็ความดิบของ C หกสิบสาม นะครับ คันนี้อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วผมก็สรุปง่ายๆออกมาให้เป็นคะแนนนะครับ จะได้เข้าใจกันง่ายๆ นั่นก็คือ ตามนี้การขับขี่ผมให้คะแนน เจ็ด เต็ม สิบ อัตราเร่ง เจ็ด เต็ม สิบ อัตราสิ้นเปลือง สี่ เต็ม สิบ ฟังก์ชันภายใน แปด เต็ม สิบ ความสะดวกสบาย แปด เต็ม สิบ คุณภาพวัสดุ แปด เต็ม สิบ practicality หรือการใส่ของสบายในการยัดของเข้าไปในรถเดินทางอะไรพวกนี้นะครับ เก้า เต็ม สิบ แล้วความคุ้มค่าอยู่ที่ เก้า เต็ม สิบ นะครับ แล้วต้องขอขอบคุณ Mercedes-Benz Thailand นะครับ ที่ให้เรายืมรถคันนี้มานะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณ Mercedes-Benz Owner Club Thailand นะครับ ที่มาร่วมทำงานนี้กับผมนะครับ แล้วก็เจอกันในวิดีโอครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ